สน ใช่สิ เธอเอาทุกๆอย่างถวายให้ EXO หมดแล้ว เรามันคนใกล้มันเจอง่ายไง มีคนเคยบอกว่า ครับ
จัดเลยจัดเลย จัดเลยจัด
เต้นด้วยเปล่า
เต้นเต้นด้วย
นี่เราบอกเลยนะว่าแฟนคลับเราขอยังไงเราก็ไม่ให้
เป็นไงไง
แต่เห็นเป็นน้องขอเนี่ย
เอ้ย
เราจัดให้
เลิศเลย
รอแป๊บหนึ่งนักดนตรีกำลัง
ทำไง
อัปโหลดข้อมูลก่อน ใช่ตะกี้ถึง เราเป็นคนใกล้ไง
เอ
เจอง่าย
อ กูจะ เจ็บใจตรงเนี้ย
ก็ดี อะไรนะ
รู้หาเถอะ
อยากรู้เหมือนกันเขากินอะไรมาหน้าเหมือนปั้นมาทุกคนเลย
นี่แล้วตัวเองล่ะ
ไม่ได้พาดพิงคือบอกว่าหล่อไง
เออ
คือแบบ มีเรื่องอื่นคุยไหมนอกจาก ตรงนี้บอกบิ๊กแบงก็ยังไม่พ้นเกาหลี
อย่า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  ดงบัง มินนะ คะ บอกกับหนูชอบบิ๊กแบง
ได้แล้วใช่ไหม โซไม่มี spoil
นู่นดงบังอยู่นู่น
เราจัดให้นะ
เต้นเลยหนูเต้นนะลูก
เต้นด้วยนะโยกด้วยนะ
อ้าวน่าลุกแล้ว